คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาบันทึกเทปกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ หน้าร้อนและก็มีช่วงเทศกาล จริงๆเทศกาลสงกรานต์ก็มี เทศกาลอะไรอีกบ้างเดือนนี้เยอะเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับฉลองกันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามีคนติดตามในช่อง YouTube ของเรา 80,000 ทะลุ 80,000 กว่าแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในช่อง
โอ้
YouTube ของพวกเรานะครับ แล้วก็รวมทั้งแฟนเพจด้วยนะครับ ก็ยอดทะลุทะลวงเหมือนกันนะครับ ก็ไหนๆก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ววันนี้สิ่งที่หลายๆคน เจอแน่นอน ผมกลับบ้านสงกรานต์ทุกปีเนี่ย ก็จะมีการ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็จะมีใช่ไหมครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือการสรงน้ำพระ สรงน้ำพระยังไงให้ถูกต้องจริงๆมันมีวิธีที่เราต้องทำหรือเปล่าที่ควรจะรู้หรือเปล่า คนทั่วไปอ่ะเห็นตามกันมา แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีที่ถูกต้องอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณต้าเคยสงสัยเรื่องนี้ไหมฮะ
ผมก็รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการเอาน้ำไป รดตรงพระอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าลดไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับ คือในความรู้สึกว่าอย่างเงี้ยเสียดายพระจะเป็นแบบสนิมหรือเปล่าอะไรอันนี้คือความเชื่อเด็ก
ภาพเป็นสนิม <laughs> ครับ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์รอบทิศลองอธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับผม
ครับก็จริงๆการสรงน้ำพระเนี่ยมันก็ เป็น พิธีกรรมเฉพาะของส่วนใหญ่น่าจะเป็นของคนไทยนะฮะ ซึ่งเอามาผสมผสานกับพุทธศาสนาก็คือเรามีความ พิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเคารพในเรื่องของบรรพบุรุษต่างๆอย่างการสรงน้ำพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่แล้วแล้วด้วยความที่เราเป็นเมืองร้อนเพราะฉะนั้นลักษณะการแสดงความเคารพเราก็จะใช้น้ำอะไรเหมือนกับว่าเป็นความชุ่มเย็นเป็นอะไรต่างๆให้กับผู้ที่เราเคารพทีนี้พอเรามีการ นับถือพระพุทธศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาพิธีนี้มาผนวก กับองค์พระไปด้วยก็เลยกลายเป็นการสรงน้ำพระ แต่ทีเนี้ยการสรงน้ำพระเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายประเด็นเหมือนกันคือเป็นการสรงเพื่อแสดงความเคารพด้วย บางคนก็สรงเพื่อจะขอพรด้วยเพราะเราสรงในช่วงสงกรานต์ซึ่งมันเหมือนเป็นปีใหม่ไทยเพราะฉะนั้นเหมือนกับเวลาที่เราสรงน้ำหรือว่าสรงน้ำให้กับพ่อแม่เนี่ยเราก็จะทำเสร็จแล้วเราก็จะ ขอพรจากพ่อแม่เพราะฉะนั้นบางคนก็จะสรงน้ำพระเสร็จแล้วก็จะขอพรให้มีโชคมีลาภให้มีความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอีกอันนึงที่มีการสรงน้ำพระกันในช่วงสงกรานต์ก็คือ เป็นการทำความสะอาดพระด้วยในส่วนหนึ่ง เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราก็เหมือนกับว่าหิ้งพระเราก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งไปอะไรเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่คนไทยก็จะเหมือนกับว่าพระเป็นสิ่งที่เราเคารพแต่ไอ้ครั้นจะไปนั่งทำบ่อยๆก็คงไม่ไหวก็จะถือโอกาสแบบว่าปีใหม่ทีนึงก็เหมือนปีใหม่เรากวาดทำความสะอาดบ้านเราก็ทำความสะอาดพระไปด้วย ก็เลยเป็นที่มาของการสรงน้ำพระคือเป็นทั้งการแสดงความเคารพทั้งการขอพรรวมทั้งเป็นการทำความสะอาดพระไปด้วย ทีนี้ ความที่เป็นเรื่องของการสรงน้ำพระเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำ เพื่อให้ถูกต้องก็คือเราต้อง เข้าไปดูที่จุดประสงค์ว่าเราคือทำเพื่อแสดงความเคารพและเพื่อขอพรเพราะฉะนั้นการสรงน้ำพระที่ถูกต้องอย่างแรกก็คือเราต้องทำด้วยความเคารพ ไม่ใช่แบบว่าไปสาดตูมตูมกันแบบเหมือนเวลาเล่นสงกรานต์บางที่มีพระแห่มาแล้วก็สาดน้ำตูมตูมใส่อันนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเหมือนกับเราไปสรงน้ำพ่อแม่เนี่ยจะไปสาดตูมใส่ท่านก็คงจะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นการสรงน้ำพระนี่ก็ต้องสรงด้วยความเคารพคือแบบไม่ใช่ลาดลงมาจากหัวท่านลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าโดยปกติที่เขาทำกันก็จะทำเหมือนคล้ายๆกับทำกับคนก็คือสรงในมือของท่าน แล้วก็ให้น้ำเนี่ยไหลลงมาหรือว่าอย่างมากก็อาจจะสรงตรงจีวรตรงไหล่เหมือนกับว่าเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกหรือว่าอะไรต่างๆจากตัวท่านเนี่ยออกมา แต่ว่าก็จะมีอีกอันนึงที่อย่างที่ต้าบอกก็คือ ถ้าพระที่สรงน้ำเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องเลือกด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อโลหะเป็นทองเหลืองแล้วสรงไปบ่อยๆนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นสนิมเป็นอะไรต่างๆได้เหมือนกัน อย่างบ้านผมเองเนี่ยเวลาสรงน้ำพระช่วงสงกรานต์เนี่ยด้วยความที่เรามีพระหลายแบบส่วนใหญ่ก็จะเลือกพระที่เป็นเนื้อ อย่างพวกเนื้อหิน หรือว่าเป็นเนื้อเรซินเดี๋ยวนี้ก็จะมีพระที่เป็นเนื้อเรซิน พลาสติกอะไรพวกนี้อันนี้จะสรงได้ค่อนข้างสบายใจหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อโลหะถามว่าสรงได้ไหมก็ได้แต่ว่าเมื่อสรงแล้วต้องรีบเช็ดให้แห้งทำความสะอาดให้ดีไม่งั้นโอกาสที่จะเกิดสนิมมี รวมทั้งถ้าเกิดใครสรงแล้วใช้น้ำที่เขาเรียกอะไรผสมพวกน้ำหอม
ครับ
ผสมพวกน้ำผึ้งพวกนี้มันจะเกิดคราบแป้งที่องค์พระได้เพราะฉะนั้นก็ ต้อง ทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดให้ดีด้วยไม่ใช่แบบพอสรงเสร็จแล้วก็ไปวางที่หิ้งเลยอันนี้เสร็จแน่เป็นสนิมหรือว่าอาจจะมีคราบติดยิ่งสกปรกไปกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้คือในเชิงกายภาพคือก็ต้องระวังเรื่องของเนื้อพระ ส่วนในเรื่องของนามธรรมก็คือต้องแสดงสงด้วยการแสดงความเคารพ เพราะว่าเราต้องการเหมือนกับเราสรงน้ำให้กับผู้ใหญ่เหมือนกันอย่างนั้นซึ่ง หรือถ้าเกิดใครที่ทำเป็นในเชิงเขาเรียกอะไร ในเชิงสมาธิ เวลาที่เราสรงน้ำพระเนี่ยตอนสรงนะให้เราสวดมนต์บทอะไรก็ได้ที่เราถนัดอาจจะอิติปิโสจะจักรพรรดิจะเงินล้านจะอะไรก็ได้แล้วน้อมจิตของเราเนี่ย นึกว่าเราสรงน้ำ พระพุทธเจ้าจริงๆเหมือนพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ต่อหน้าเรา สรงน้ำ ในมือของท่านจริงๆคือนึกเป็นเหมือนจินตภาพอ่ะเป็นจินตนาการเหมือนว่าเราได้สรงต่อพระพุทธองค์จริงๆคือมันจะเกิดเป็นพุทธานุสติ ก็คือทำให้เราจิตได้ระลึกถึงพระแล้วพอเราสรงน้ำพระเสร็จเราก็อาจจะอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าได้สรงน้ำพระเพื่อเป็นการแสดงความเคารพความบูชาเพื่อเป็นการทำน้ำนี้ได้ล้างให้เกิดความสะอาดขึ้นเช่นใดขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า สิ่งไม่ดีต่างๆขอจงหมดไปเช่นนั้นให้ข้าพเจ้าได้พบแต่ความสุขความเจริญความดีความงามไปในทางที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็อธิษฐานแบบนั้นเอา ก็คือสวดมนต์ไปด้วยมองภาพพระไปด้วยนึกถึงพระไปด้วยก็คือจะเป็นการส่งที่ได้ในเรื่องของ กรรมฐานไปด้วยในตัวไม่ใช่แค่แบบส่งตามพิธีอย่างเดียวคือได้ประโยชน์มากกว่า
ครับ อืม จริงๆการสรงน้ำพระเนี่ยนอกจากเทศกาลสงกรานต์แล้ว เขามีเทศกาลอื่นๆอีกไหมครับหรือว่ามีช่วงโอกาสไหนที่สรงน้ำพระได้บ้างครับ
จริงๆก็ ส่วนใหญ่จะเป็นสงกรานต์นะแต่ว่าด้วยความที่บางทีเราเปลี่ยนไปใหม่มาเป็น1 มกรานานแล้วบางที่เขาก็มีช่วงปีใหม่ก็มีแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงสงกรานต์มากกว่าเหมือนกับเป็นการส่งเพื่อเป็นมงคลกับเราในการเข้าสู่ปีใหม่ ไปด้วยนอกจากบางวัดเขาก็จะมีพิธีสรงน้ำโดยเฉพาะของเขาในวันพิเศษพิเศษบ้างก็มีแต่โดยปกติจะเป็นช่วงวันสงกรานต์เป็นหลัก
อืม
อ๋อแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่คล้ายๆกับการสรงน้ำพระได้ด้วยก็คือการทำความสะอาดพระ
อืม
เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนอกจากสรงน้ำแล้วโดยส่วนใหญ่ถ้าพอมีเวลาคนไทยก็มักจะเอาพระที่อยู่ในหิ้งมาทำความสะอาดกัน แต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหากันเยอะคือถ้าเกิดคนทำไม่เป็นแทนที่จะสะอาดมันจะยิ่งเลอะกันไปใหญ่เพราะว่าอย่าลืมว่า หิ้งเนี่ยผ่านฝุ่นมาก็เราไม่เคยไปทำอะไรโดยส่วนใหญ่เราสวดมนต์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็จะฝุ่นเต็มองค์พระไปหมด เพราะฉะนั้นวิธีการสำหรับคนที่จะทำความสะอาดพระเบื้องต้นนะฮะก็คือ อย่าเพิ่งลงน้ำในตอนแรกเพราะคราบฝุ่นมันจะไปกันใหญ่ ให้ปัดฝุ่นก่อน
อืม
ให้ปัดฝุ่นด้วยไม้ขนไก่หรือไม้ปัดฝุ่นหรืออะไรหรือเอาอะไรก็ได้ที่แห้งๆกระดาษหรืออะไรเงี้ยมาเช็ดก่อน ให้ฝุ่นหรือคราบดำๆต่างๆเนี่ยมันออกไปก่อนเสร็จแล้วถึงค่อยเอาผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆแล้วก็ค่อยๆเช็ด พยายามเลือกผ้าที่มันไม่มีขนไม่มีอะไรมากไม่งั้นเดี๋ยวพอแห้งเสร็จขนมันก็ติดเต็มพระเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องยุ่งพอสมควร มีอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ได้ง่ายถ้าเกิดขี้เกียจจะเอาผ้าไปบิดบ่อยๆก็คือพวก ทิชชู่เปียก เดี๋ยวนี้ที่เราทำเป็นทิชชู่เปียกที่ราคาไม่แพง 10-20 บาทอันนี้สามารถใช้ในการเช็ดทำความสะอาดพระได้แล้วเราก็ทิ้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปชุบน้ำบ่อยๆแต่ถ้าเกิดใครใช้ผ้าชุบน้ำบ่อยๆก็สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราเอาน้ำขี้ฝุ่นไปเช็ดพระนอกจากจะทำให้พระเลอะกว่าเดิมแล้วมันจะกลายเป็นการเสี่ยงต่อการปรามาสพระไปด้วยว่าเอาน้ำดำๆไปทาท่านเลอะกว่าเดิมไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้แบบน้ำเปลี่ยนก็ควรจะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนิดหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่เช็ดก็ ดูภาพพระไปด้วยจำภาพพระไปภาวนาไปด้วยก็จะเป็นการเรียกว่า ทั้งล้าง ความสะอาดของพระด้วยก็แล้วก็ล้างความสะอาดให้กับจิตใจของเราด้วยก็คือเป็นการทำกรรมฐานเป็นในตัวก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งคือ ในเมื่อเราอยู่กับพระทั้งทีก็อย่าทำมันแค่ตามประเพณีแต่เราทำให้ใจเราได้อยู่กับพระจริงๆได้ทำเป็นกรรมฐานไปด้วยไม่ว่าจะสรงน้ำไม่ว่าจะทำความสะอาดพระก็ตาม
ครับผม ก็น่าจะเป็นหนึ่ง ความรู้นะครับใหม่ๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้เหมือนกันจริงๆเราอยู่กันมากับเขาเรียกว่าเทศกาลเนี้ยการสรงน้ำพระเนี่ยมันนานแล้วนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นการสรุปใจความสำคัญของเทศกาลนี้ของกิจกรรมนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับหรือไม่ก็ที่ทาง แฟนเพจนะครับตอนนี้ก็ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับตอนใหม่ๆจะมีทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็ทาง Facebook ก็จะมีการ live streaming ของอาจารย์รอบทิศในวันเสาร์นะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม โดยประมาณนะครับใครที่พลาดการไลฟ์สดวันเสาร์เนี่ยก็มาดูเทปย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณสำหรับอีกหนึ่งช่องทาง TikTok นะครับ TikTok ก็เข้าไปดูได้นะครับเราก็จะอัปเดตแต่ละตอนเนี่ยเป็น part สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า ไม่สะดวกดูยาวๆเนี่ยก็ไปดูการแบ่ง part ใน TikTok ได้เช่นกันนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรต่อนะครับติดตามพวกเราได้นะครับ GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ